ดึงเข็มออกมานะครับ หัวแจ็คก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายได้นะครับ
ใช้แหนบ
จับคีบแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะเคยเจอปัญหาสายแจ็คหักคารูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงหรือว่าทีวีนะครับ สายแจ็คที่เราเสียบไปบางทีมันมันเผลอนะครับ หักคารูนะครับ แล้วก็เอาออกยากพอสมควรเลย บางคนก็อาจจะใช้วิธีเขี่ยนะครับ อาจจะใช้ปลายมีดเขี่ยหรือว่าใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยแล้วก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการที่จะเอาเจ้าหัวแจ็คที่หักคารูแบบนี้ออกนะครับ เป็นวิธีที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ หรือว่านักเรียนนักศึกษาเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเลยนะครับทำได้ทุกเพศทุกวัย แค่ทำตามนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าหักทั้งสองรูเลยนะครับ ในตอนแรกก็ให้เพื่อนๆเตรียมเข็มนะครับ จะเป็นเข็มหมุดเข็มกลัด หรือว่าเข็มเย็บผ้าก็ได้นะครับ แล้วก็ไฟแช็กนะครับ ในขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆใช้ไฟแช็กนะครับ มาจุดลนให้เข็มร้อนนะครับ จนแดงก็ตามภาพเลยนะครับ จากนั้นก็นำเข็มมาเสียบเข้าที่ตรงขั้วแจ็คที่มันหักนะครับ แล้วรอให้เย็นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที ต่อไปก็ให้เพื่อนๆดึงเข็มออกมานะครับ หัวแจ็คก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะครับ และในส่วนที่มันออกไม่หมดแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นปลอกโลหะนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้แหนบจับคีบแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ในตอนแรกนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าอ้าวทำไมไม่ใช้แหนบดึงมาตั้งแต่ที่แรก ก็คือมันคีบไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่เสมอกับตัวหัวแจ็คนะครับ ก็โอเคครับทุกท่านหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เท่ากับหนึ่งกำลังใจให้กับโกยุทธ ดี ไอ วาย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับโกยุทธ ดี ไอ วาย ด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโกยุทธ ดี ไอ วาย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ